สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับสำหรับวันนี้ผมเองก็จะน้อมนำเรื่องราวเกร็ดประวัติศาสตร์นะนำมาเล่าสู่กันฟัง แบบให้เข้าใจง่ายสบายๆกับเรื่องราวของแผ่นดินไทย ทุกที่มีเรื่องเล่าเราก็เล่ากันมา หลายตอนแล้ว สำหรับวันนี้จะขอยกวีรสตรี สักท่านสองท่านนะครับก็คือพระสุริโยไทย กับคุณหญิงโมหรือท้าวสุรนารี สองวีรสตรีเดี๋ยวมีเวลาก็จะเอาวีรบุรุษ อีกท่านหนึ่งคือพันท้ายนรสิงห์นะครับ ก็เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จะเอามาเล่าสู่กันฟังนะเพื่อเป็นประดับเรื่องราวประวัติศาสตร์ วีรบุรุษวีรชนวีรสตรีก็ล้วนแต่เป็นผู้ที่ทำคุณงามความดีให้แผ่นดินสยามของเราทุกท่าน เลยน้อมนำมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องแรกของ วันนี้ก็คือพระสุริโยไทย บางทีหนังสือก็เขียนพระศรีสุริโยไทยแต่จริงๆก็คือพระสุริโยไทยนะครับเป็นอัครมเหสีของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ เรื่องราวที่จะกล่าวนี้ก็คือเรื่องราวเกิดขึ้น ในสมัยตั้งแต่ สมเด็จพระเจ้ามหาจักรพรรดิพระมหาจักรพรรดิเนี่ยขึ้นของราชย์ได้ ห้าหก เดือน ในช่วงนั้น พม่าก็คิดว่าไทยนั้นกำลังมีปัญหาศึกภายในเกิดขึ้น ทางพระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็เลยยกทัพมาซะเลย กะว่ากรุงศรีอยุธยาไม่พร้อมแต่ทางพม่าพร้อม พระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็ยกทัพมาทางด้านด่านเจดีย์สามพระองค์ ทางฝ่ายไทยเราเนี่ยเมื่อรู้แล้ว ก็ออกไปตั้งรับนู่นเลยแถวสุพรรณนู่นเพราะว่า ปล่อยให้เข้ามาทางกรุงศรีอยุธยาไม่ได้ นะก็มีพระมหาจักรพรรดิพระราเมศวร พระราเมศวรหรือพระอุปราชเนี่ยคนเดียวกันนะครับคือตำแหน่งที่จะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปแล้วก็พระมหิน แล้วก็ยังมี สมเด็จพระสุริโยไทย แต่ว่าการจะแต่งเป็นสตรีไปออกรบ แล้วก็ ทรงช้างด้วย ก็กระไรอยู่ก็เลยปลอมแปลงร่างกายเป็น เรียกว่าเป็นอุปราชแทนนะ ก็ไปกับพระมหาจักรพรรดิเมื่อไปถึงที่สุพรรณก็ตั้งรับ ทีนี้ปรากฏว่าพม่ามากันเยอะตั้งรับไว้ไม่อยู่ก็เลยถอยล่นมาจากสุพรรณก็ล่นมา แถวทุ่งภูเขาทองนะ ก็มามีการสู้รบกันแถวทุ่งภูเขาทองพระมหาจักรพรรดินั้นก็ออกไปสู้รบทางตะเบงชเวตี้ นะก็ให้แม่ทัพหน้านะครับมา สู้รบ ปรากฏว่า รบไปรบมาพระมหาจักรพรรดิเนี่ยเสียทีเสียท่า ก็เลยเบนช้างหนี ทีนี้เบนช้างหนีแล้วนี่ สมเด็จพระสุริโยไทยทำยังไง อยู่ใกล้ๆก็เลยคิดว่าถ้าปล่อยไปพระสวามีคงเรียบร้อยโรงเรียนพม่าแน่ก็เลยใส่ช้างเข้าไปขัดขวางไว้ก็โดนแม่ทัพพม่านะ ใช้ของง้าวฟันก็นึกว่าเป็นพระมหาจักรพรรดิ แต่ไป กลายเป็น พระสุริโยไทย ก็ขาดคอช้าง เมื่อพม่ารู้แล้วก็รู้สึกสำนึกว่าอ้าวได้ฆ่าสุภาพสตรีเข้าไปแล้วพระมหินกับพระราเมศวร ก็เข้าไป ประคองนะดูแล พระศพซึ่งก็ไม่ทันแล้ว ก็เสียชีวิตคาคอช้าง พม่าก็เมื่อรู้อย่างนั้นเข้ามาถึงกรุงศรีรอได้สักพักหนึ่งพม่าก็ รอไม่ได้เพราะว่าอยู่ไป กรุงศรีเริ่มเข้มแข็งขึ้นเริ่มรวมตัวกันมากขึ้น พม่าโดยการนำของตะเบงชเวตี้ก็คุมทัพกลับ อย่างหงสาวดี นี่ก็เป็นเรื่องราวของสมเด็จพระสุริโยไทย ก็เลยกลายเป็นวีรสตรีท่านหนึ่งที่ยอมตายแทนพระสวามีคือหญิงไทยใจเด็ดณตรงนั้นปัจจุบันก็คือแถวทุ่งมะขามหย่อง ก็มีการสร้างอนุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยให้พวกเราได้กราบไหว้บูชา ในความเป็นวีรสตรีคนหนึ่งในสังคมไทยในสังคมสยามเรา นี่ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆที่น้อมนำมาเล่าสู่กันฟัง ส่วนวีรสตรีอีกท่านหนึ่งคือคุณหญิงโม หรือท้าวสุรนารีที่เรารู้จักกันหรือย่าโมที่เรารู้จัก ย่าโมนี้ก็เกิดขึ้นในสมัย รัชกาลที่สาม เรื่องราวการเกิดขึ้นของ วีรกรรมของคุณหญิงโมนั้นก็คือเกิดจาก รัชกาลที่สองสวรรคต ตอนนั้นลาวนี่ยังขึ้นอยู่กับ ประเทศไทยหรือว่า สยามเราอยู่ ปรากฏว่าทางเจ้าอนุวงศ์เจ้าเมืองลาวเนี่ยก็มางานพระราชทานเพลิงศพรัชกาลที่สอง เมื่อพระราชทานเพลิงศพเสร็จก็ไปขอ รัชกาลที่สามเนี่ยอยากจะได้ ชาวลาวที่ไปกวาดต้อนมาเนี่ยเอากลับประเทศลาวรัชกาลที่สามก็ไม่ยอม บอกว่าถ้าเกิด ลาวขอเดี๋ยวเขมรเดี๋ยวคนที่มาอยู่มอญเมินเอากลับบ้านหมดแล้วก็เป็นเรื่อง ก็เลยไม่ยอมให้ เพลินช่วงนั้นมีเกิดศึกที่อังกฤษเริ่มเข้ามา ทางฝ่ายลาวทำยังไงก็อยากจะได้ชาวลาวกลับไป ก็เลยถือโอกาส นะไป บอกชาวบ้านแถวทางอีสานว่าเนี่ยยกทัพมาคราวนี้นะเจ้าอนุวงศ์ยกทัพมาจะมาช่วยรบอังกฤษ แต่ที่แท้แล้วก็คือกวาดต้อนคนลาวกลับไปยังประเทศของตัวเอง ก็เลยมาถึงโคราช พญาประหลัดซึ่งก็ไม่อยู่เป็นสามีของคุณหญิงโมไม่อยู่ก็เป็นหน้าที่ของคุณหญิงโมแต่ว่าลาวทางท้าวอนุวงศ์เนี่ย ก็ได้จับตัวแล้วก็กวาดต้อนคนไทย ไว้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อกวาดต้อนเสร็จก็เตรียมตัวที่จะพาคนไทยคนลาวที่อยู่ทางอีสานเนี่ยกลับไปยังประเทศลาวคุณหญิงโมก็มานั่งคิดว่าถ้าเกิดต้อนกลับไปเนี่ยอาจจะ ตายบ้างอยู่บ้างหรืออาจจะเป็นเฉลย ระหว่างที่เดินทางที่จะกลับไปประเทศลาวนั้น ก็มี ช่วงพักเวลาเย็นๆคุณหญิงโมก็ได้ขออนุญาต ให้ใช้จอบใช้เสียมใช้มีดพระเพื่อจะทำกับข้าวกับปลาเลี้ยงฐานลาวด้วย ทางฝ่ายแม่ทัพลาวก็ยินดี คุณหญิงโมก็เอาไอ้พวก มีดพระอะไรต่างๆเนี่ยนะก็ตัดไม้ทำเป็นหลาวเป็นแหลนเป็นอาวุธนั่นแหละเตรียมที่จะต่อสู้ นะแต่ก็วางแผนไว้ล่วงหน้าแล้ว หลังจากนั้นมีวันหนึ่งหลังจากกินข้าวกินปลาเสร็จฐานลาวก็กินเหล้ากินยากัน เมากันเต็มที่คุณหญิงโมก็ได้ส่งอนัสัญญาณจากคนไทยด้วยกันพวกสาวๆผู้หญิงทีนี้มีสาวคนหนึ่งที่ไม่เอ่ยชื่อก็ไม่ได้ชื่อ สาวบุญเหลือ สาวบุญเหลือนี่ก็เป็นญาติกันอยู่กับคุณหญิงโมมาตลอดอยู่ในบ้านของคุณหญิงโม สาวบุญเหลือนี่มีความสำคัญอย่างไร ต่อ การรบในครั้งนี้ ก็คือหลังจากที่ ฐานลาวเนี่ยเมาได้ที่แล้วเนี่ย ก็เริ่ม คุณหญิงโมก็ให้สาวไทยเนี่ยไปคอยดูแลแต่ละคนแต่ละคนก็ไปดูแล อันนี้ก็ไป เรียกว่าไปคลอเคลียวเขาคลอเคลียอยู่กับฐานลาวจนรู้ว่าฐานลาวเมากัน ไปไม่รอดแล้วล่ะ ก็เริ่มมีก่อการจลาจลเกิดขึ้น สาวบุญเหลือเนี่ยก็ถือดุ้นฟืนนะครับในประวัติศาสตร์ก็ได้เล่าเอาไว้ว่าถือดุ้นฟืนเนี่ย จุดฟืนแล้วก็จุด ไฟ ไปที่ขบวนที่บรรจุไปด้วยพวก สรรพาวุธทั้งหลายเนี่ยพวกวัตถุระเบิดของขบวนลาว ก็เลยเกิดระเบิดตูมตามตูมตามขึ้นมา อันนั้นก็คือเป็นการระเบิดพีชีพเนี่ยก่อนตาลิบันก่อนที่จะเกิดขึ้นนี่เมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้ว คุณหญิงบุญเหลือก็ตายในที่เกิดเหตุแต่ก็เกิดทำให้เกิดโกลาหลกันเกิดขึ้น หลังจากนั้น สาวไทยพร้อมกับคนไทยก็ได้ลุกขึ้นมาสู้ต่อสู้ข้าทหารลาวสองร้อยกว่าคนก็ตายไปสักร้อยกว่าเหลือไม่กี่คน ศพทหารลาวที่ตายนะทุ่งสำริดตอนนั้นเขาก็เลยเรียกว่าทุ่งเขาเรียกว่าหนองหัวลาวคือลาวตายกันเยอะนะร้อยกว่าคนร่วมสองร้อยคนเรียกหนองหัวลาวหรือที่ทุ่งสำริดในปัจจุบันนี้ หลังจากนั้นมา ก็ทาง กรุงเทพมหานคร รัชกาลที่สาม ก็ให้ ยศถาบรรดาศักดิ์เป็นท้าวสุรนารีนะจนทุกวันนี้นะเพราะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆที่ นำมาเล่าให้ฟังสองวีรสตรี คนแรกคือพระสุริโยไทยนะครับที่ใจเด็ดสามารถที่จะ ยอมตายแทนพระสวามี เพื่อให้พระสวามีเป็นกษัตริย์ครองกรุงศรีอยุธยาต่อไปยอมเสียชีวิต ส่วนคุณหญิงโมก็พลีชีพแต่ไม่เสียชีพเพราะว่ามีเอาลูกน้องดีช่วยกันต่อสู้กับทหารลาว นี่ก็เป็นวีรสตรีสองท่าน อีกท่านหนึ่งนั่นก็คือเป็นวีรบุรุษแม้จะไม่ได้รบทัพจับศึกแต่ก็มีความสำคัญ ในเรื่องของการจงรักภักดีและรักษากฎมนเทียนบาน เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นแถวคลองโคกขามจังหวัดสมุทรสาคร เรื่องราวเกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าเสือ พระเจ้าเสือนี่ก็เป็นโอรสลับของพระนารายณ์ หรือเป็นลูกเลี้ยงของพระเพทราชากษัตริย์ต้นราชวงศ์บ้านภูหลวง พระเจ้าเสือนี่ชอบชกมวยตกปลาตกอะไรทรงเบ็ดตกปลาไปเรื่อย มีวันหนึ่งพระเจ้าเสือก็มาแถว ป่าโมกแถววิเศษชัยชาญนะฮะ ก็ชกมวยก็ไปเจอกับ ในท้ายเรือคนหนึ่งชื่อสิงห์ ก็ ถูกอกถูกใจเหมือนกับพระเจ้าตากอะถูกอกถูกใจพญาพิชัยดาบหัก ก็เลยขอมาเป็น อะไรในท้ายเรือ พันท้ายนรสิงห์ก็ในสิงห์ก็เป็นพันท้ายนรสิงห์ก็มาอยู่กับพระเจ้าเสือ ไปไหนก็ไปด้วยกันพระเจ้าเสือนี่ก็ชอบแล้วก็รักในตัวพันท้ายนรสิงห์เป็นอย่างยิ่ง ก็มีเหตุการณ์อยู่วันหนึ่งที่จะต้องไปทรงเบ็ดแถว สมุทรสาคร ผ่านคลองโคกขามก็ใครๆก็รู้คลองโคกขามมันโคตรเคี้ยว วันนั้นก็เกิด เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น เรือพระที่นั่งของพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย ไปชนกิ่งไม้เข้าโขนเรือหัก พอโขนเรือหักก็ขึ้นบนฝั่ง พันท้ายนรสิงห์ก็รู้ตัวว่ายังไงเสียก็ตามกฎมนเทียนบานตัวเองก็จะต้องเสียชีวิตแน่ ก็เลยขึ้นไปถวายตัวถวาย ความเคารพแล้วก็บอกว่าให้ทรงบั่น ศีรษะ คือให้ประหารชีวิตตามกฎมนเทียนบาน แต่พระเจ้าเสือเนี่ย ไม่ไม่ยอมที่จะลงโทษตามกฎมนเทียนบานก็ให้อภัย แล้วก็อุตส่าห์บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวปั้นรูปเป็นพันท้ายนรสิงห์แทน แล้วก็ให้เพชฌฆาต บั่นที่เป็น ปั้นรูปเป็นดินเนี่ยแทนพันท้ายนรสิงห์ก็ไม่ยอมทำยังไงก็ไม่ยอมนะคนอย่างนี้ยังมีด้วยเหรอนี่คือพันท้ายในยุค กรุงศรียอมตายแม่ไม่เสียดายหัวแต่เสียดายกฎมันจะผิดกฎกติกาเดี๋ยวเกิดว่าพันท้ายไม่ตายเดี๋ยวก็มีกรณีอื่นเกิดขึ้นอีกแล้วพระเจ้าเสือจะทำยังไง ในที่สุดวอนไปวอนมาพันท้ายก็ไม่ยอมเนี่ยคนอย่างนี้ก็มีด้วยนี่ก็น่าสนใจถ้าวันนั้นพันท้ายไม่ตายป่านนี้ก็คงไม่มีอนุสาวรีย์พันท้ายนรสิงห์นะครับแต่เพราะวันนั้นยอมตายถวายชีวิต เพื่อให้กฎมนเทียนบานหรือกฎอัยการศึกกฎอะไร กฎหมายนั้นศักดิ์สิทธิ์พันท้ายนรสิงห์ก็ยอมพลีชีวิตพระเจ้าเสือก็จำใจ ประหารชีวิตพันท้ายนรสิงห์ด้วยน้ำตาน้ำพระเนตร เมื่อเมื่อ ประหารชีวิตแล้วก็ให้สร้างศาลเพียงตาไว้นะตรงนั้นปัจจุบันนี้คนก็ไปกราบไหว้บูชา ศาลพันท้ายนรสิงห์ที่สมุทรสาครนะครับ หลังจากนั้นมาพระเจ้าเสือก็สั่งให้ขุดคลองเนี่ยจากคดเคี้ยวเนี่ยคลองให้ตรง ไม่มีปัญหาการเดินทางการจราจรทางน้ำก็ดีขึ้นโดยลำดับ นี่ก็คือเรื่องราวของพันท้ายนรสิงห์ ในวันนี้ที่มาเล่าประกอบคุณหญิงโมแล้วก็ พระสุริโยไทยเพื่อประดับความรู้เล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ที่เยาวชนคนไทยก็จะได้รู้ว่าพันท้ายนรสิงห์นั้นไม่ใช่น้ำพริกเผาอย่างเดียวแต่เป็นวีรกรรมของบรรพบุรุษของเราที่เอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตเพื่อให้เรามีแบบมีอย่างในการซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อแผ่นดินไทย สำหรับวันนี้ทั้งสามท่านก็เป็นอนุสติสำหรับเยาวชนสำหรับคนไทยทุกคนละครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ตามสมควรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายา